สวัสดีครับ ชาตรี นาโน ครัวนัวในครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำ หมกหม้อปลาดุกนะครับ สำหรับส่วนผสมหลักๆก็จะมีปลาดุกครับ แล้วก็เครื่องหมกหม้อก็จะเป็นพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ จากนั้นก็เป็นผักที่จะใส่ก็จะเป็นต้นหอม ผักชี ใบมะกรูด แล้วก็ ผักอีตู่ หรือที่เรียกว่า ใบแมงลักครับ เราก็จะไป สำหรับส่วนผสมอื่นๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เราก็จะไปเริ่มกันเลยครับ โอเค ผมก็จะใส่ปลาดุกลงไปครับ ปลาดุกนี่คือผมทำการล้างด้วยน้ำเกลือประมาณ 3 รอบได้นะครับ เพราะว่าผม กลัวมันคาว ถ้าปลาดุกมันคาวมันจะไม่อร่อยครับ มันจะกินแล้วมันจะรู้สึก เลี่ยนๆยังไงไม่รู้อะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ จะนำเครื่องแกงที่ผม ได้บอกข้างต้นนะครับ นำไปปั่น ใครสะดวกปั่นหรือสะดวกโขลกตำยังไงก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ ผงชูรสลงไปครับ ผงชูรส โอ้ย ผงปรุงรส น้ำปลาร้า แล้วก็ เกลือนิดหน่อย น้ำปลาเล็กน้อยครับ ก็ จะคลุกให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะใส่ผักลงไปครับ ถ้าใครสะดวกใส่ตอนท้ายก็ได้นะครับ โอเค คลุกอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการ หมกหม้อกันเลยครับ เราก็จะเริ่มทำการหมกกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่นะครับ ปลานิลนะครับ อ๋อไม่ใช่สิ ปลาดุกครับที่เราแบบว่า ได้ ปรุงรสแล้วนะครับ ลงไปใน หม้อนะครับในกระทะ โอ้ยมันเยอะมากเลยอะ โอเค เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะเปิดไฟครับเบาๆ โอเค จากนั้นก็ ปิดฝาครับ เอาไฟแบบเบาๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ ถ้า มันแห้งก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะครับ เอาที่เราแบบว่าสะดวกเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะบางคนอาจจะทำแล้วมันไหม้อย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เติมน้ำลงไปด้วยนะครับ เวลา ขอบกระทะของเราเริ่มแบบ เกรียมแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ จนปลาของเราสุกนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าให้มัน หมกๆอยู่แบบนี้ โอเค เมื่อเรานะครับทำการหมกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าได้ที่หรือยัง เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ คือผมก็ได้เติมน้ำไปเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะผมต้องการให้น้ำมันคลุกคลิก